สวัสดีครับ ผมนายประยุทธ์แสงพรหมนะครับ รหัส สอง หกสี่สองหนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์สองสามนะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาสังคมเพื่อการพัฒนานะครับ มหาวิทยาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ศึกษาการจัดการสวัสดิการสังคมด้านการศึกษากรณีที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ความเป็นมานะครับ กระทรวงศึกษาธิการจัดการทำแผนการพัฒนาการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการฉบับที่ สิบสอง พศ สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกสี่ สำหรับเป็นเครื่องมือในการกำหนดทิศทางปฏิบัติงานของกระทรวงศึกษาบริการและส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ประกอบในการดำเนินงาน เพื่อผลิตผลิตผลผลลัพธ์ให้เกิดผู้เรียนได้อย่างมีความสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ แนวคิดและทฤษฎีนะครับ สวัสดิการด้านการศึกษานั้นมีความสำคัญมากไม่น้อยไปกว่าสวัสดิการด้านอื่นด้วยการศึกษาเป็นแกนกลางโดยนโยบายทางสังคมโดยการศึกษานี้ไม่จำเป็นต้องจำกัดเฉพาะในแง่ของการศึกษาขั้นพื้นฐานก่อนอุดมศึกษาเท่านั้นนะ เป็นการรวมไปถึงการศึกษาระดับอุดมการศึกษาและการฝึกอาชีพในลักษณะอื่นๆ เป็นสวัสดิการที่ภาครัฐควรให้ความสำคัญ เพราะการศึกษาและการฝึกอาชีพนั้นเป็นกลไกที่นำไปสู่การพัฒนาประเทศ และเพิ่มมูลค่าชีวิตมนุษย์ให้เพิ่มมากขึ้น ผลการศึกษานะครับ ศึกษาการจัดการสวัสดิการสังคมด้านการศึกษากรณีปรากฏในรัฐธรรมนูญฉบับที่ สองห้าหกศูนย์ ทำให้ทราบว่าสวัสดิการการศึกษาเริ่มเมื่อไหร่จุดเริ่มต้นของการศึกษาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์มีการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาเนื่องจากได้รับอิทธิพลมาจากทางการเมืองในมาจากนานาชาติ โดยนโยบายการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจัดการศึกษาเพื่อผลิตคนเข้ารับราชการเพื่อให้มีความรู้ความสามารถแบบตะวันตกและเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานะของคนไทยโดยพระองค์ทรงมีนโยบายการจัดการการศึกษาพัฒนาคนไทย ขอจบการนำเสนอของนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ